โอเค สวัสดีครับ มาเจอกับไอบอยอีกแล้วนะครับ มาเจอกันวันสบายๆแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องนั่นเองนะครับ แกะกล่องรีวิวกันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอะไรเอ่ย วันนี้ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมจะ มาแกะกล่องรีวิวกันในวันนี้นะครับ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นเคยสัมผัสหรือว่าเคยได้ลองใช้กันแล้วนะครับ แต่ว่า ยังมีอีกหลายๆคนที่อาจจะยังไม่เคยได้ อาจจะยังไม่เคย ได้แกะกล่องนะครับ หรืออาจจะยังไม่เคยได้ใช้นะครับ ทีนี้วันนี้นะครับผมเลยจะมาแกะกล่องเจ้า จอย PS4 กันนะครับผมเพิ่งซื้อมาเลยนะครับ จอย PS4 ของเรานั่นเองนะครับนี่เพิ่งซื้อมาเลยนะฮะสำหรับใครไม่เชื่อ บิลยังอยู่นี่เลย บิลยังอยู่นี่เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีจอย PS4 ก็อาจจะเคยได้เห็นกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาจอยเล่นเกมสักตัวหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้อาจจะกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อจอยตัวไหนดีนะครับ อยากจะเห็นข้างในด้วยนะครับ ทีนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยนะครับ ผมว่าข้างในเนี่ยมีอะไรไปดูกันเลย เอาละฮะ ตอนนี้จอย PS4 ก็ได้มาอยู่ในมือของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะแกะกล่องกันนะครับ เรามาดู ลักษณะภายนอกกันดีกว่านะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างบน ยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างๆก็จะมีสติกเกอร์ประกัน 1 ปีจากศูนย์โซนี่ประเทศไทยนะครับ ก็จะบอก ตรงนี้ก็จะบอก รายละเอียดต่างๆนะครับ เช่นสีอะไรต่างๆนานานะครับเรามาดูข้างหลังดีกว่า ข้างหลังตรงนี้ก็จะบอกรายละเอียดข้างหลังนะครับ ข้างหลังกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างๆกล่องก็จะ เป็นเขียนเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับไม่เหมือนนี่หว่า ข้างๆกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะบอกจอย PS4 นะครับ ข้างล่าง ดูใหม่นะ ดูใหม่ในนี้ข้างหน้านะครับ ข้างๆจะเป็นแบบนี้นะครับ สติกเกอร์รายละเอียดผู้นำเข้านะครับ ข้างหลังอีกก็จะมีรายละเอียดข้างหลังปลีกย่อยนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากศูนย์ไทยนะครับ ผมก็ประกันศูนย์1 ปีนะครับจากโซนี่ไทยเลย อีกข้างหนึ่งก็เป็นอย่างนี้นะครับส่วนข้างบน แล้วก็ข้างล่างนะครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามา เปิด กันดีกว่านะครับ ยังไม่ได้เปิดเลยนะเนี่ย เปิดที่นี่เป็นที่แรกนะครับเดี๋ยวผมจะแกะข้างบนเลยนะครับ สำหรับคนที่มี PS4 ก็ หลายๆคนก็อาจจะมีความรู้สึกประมาณนี้นะครับ แบบว่าพอได้ PS4 มาครั้งแรกเนี่ย พอเปิดมาจะรู้สึกแปลกๆตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ เปิดออกมาปุ๊บพอเปิดมาก็จะเจอแบบนี้นะครับ ทีนี้ออกมา สังเกตว่า ตัวกล่องเนี่ย แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับแน่นมาก แน่นมากเลยนะฮะ อุ้ยเหมือนมีเอกสารสักอย่าง เอกสารสักอย่างอยู่ผมดึงออกด้านออกมาแล้วกัน ไม่ออกเลย โอเค ออกมาแล้วมาแล้วมา ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับปึ๊บ โอเคนี่นะครับพอออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็พอกล่องเปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะวางไว้ก่อน ส่วนตัวจอยนะครับตัวจอยแพ็คอยู่มาในกล่องที่สภาพดีมากๆมีเอกสารมาให้ด้วยต้องบอกก่อนว่าจอย PS4 ที่เราซื้อมาแยกต่างหากนะครับเขาจะ ไม่มีสายชาร์จมาให้นะครับเราจะต้อง ซื้อแยกนะครับผมคือตัวสายชาร์จของจอยนะครับเขาจะแถมมากับเครื่อง PS4 นะครับผมก็ด้านหลังกล่องได้เขียนไว้อยู่นะครับถ้ามองเห็นนะนี่ USB cable not include นะครับก็คือ ไม่มีในส่วนของสายชาร์จแถมมาให้นะครับทีนี้เรามาดูเอกสารด้วยเอกสารนะครับโอ้โห หนาเป็นปึกเลยนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเอกสาร คู่มือนะครับ เล่มหนามากๆก็จะบอกวิธีการใช้งานนะครับ ใหญ่บอกเลยว่าใหญ่มากๆเดี๋ยวค่อยไปกางดู ตอนสรุปเนาะ ก็ใหญ่มากๆและหนามากๆนะครับเป็น กระดาษธรรมดาธรรมดานะครับเดี๋ยวผมเก็บก่อน พับยังไงวะ ช่างมันก่อน ต่อมานะครับก็จะเป็น คู่มือภาษาไทยนะครับไออันใหญ่ๆเนี่ย ไออันใหญ่ๆเนี่ยมันจะไม่มีภาษาไทยนะครับอันนี้จะเป็นของ global นะครับ ก็จะมีภาษาอื่นๆนะครับเดี๋ยวค่อย ยังบอกว่ามันใหญ่มากนะครับเดี๋ยวค่อยกางให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็น คู่มือภาษาไทยนะครับ ก็บอกถึงวิธีการต่อวิธีการเชื่อมต่อใช้ยังไงนะครับ อันนี้ก็บอกถึงวิธีการชาร์จนะครับ แล้วก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับก็ ให้แพ็ค ก็บอกทั้งหมดนะครับ ก็จะบอกนะครับเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีการเสียบ การชาร์จ controller นะครับหรือว่าจอยนั่นเอง ซึ่ง คู่มือได้บอกอยู่ว่าใช้ หัว USB อย่างนี้นะครับก็คือหัวชาร์จ Samsung หรือว่าหัว USB ที่ใช้กับพวกเครื่อง Android นั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นหัวชาร์จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โฟกัสมันไม่โฟกัส ก็คือหัวชาร์จของ USB นั่นเองก็คือหัวชาร์จ Samsung นั่นเองถ้าพูดกันง่ายๆหรือหัวชาร์จ Android นะครับอันนี้ก็คือ จบในส่วนของคู่มือไปนะครับเอาล่ะทีนี้เรามาดูตัวจอยดีกว่านะครับตัวจอย ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะฮะแพ็คมาอย่างดีนะครับโอเคเราจะมาเปิดกันนะครับ พอเปิดออกมาปุ๊บ ออกมาแล้ว ตัวจอย PS4 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าตาของจอย PS4 ก็จะเหมือนกับรุ่นที่แล้วมานะครับแต่ว่า ก็จะมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือมีส่วนของ Touch Strip นะครับแล้วปุ่ม แชร์กับ option นะครับซึ่งถ้าเป็นในจอยรุ่นก่อนๆเนี่ย มันจะมี ในส่วนของปุ่ม Select กับปุ่ม Start ที่จะอยู่ตรงนี้นะครับเจ้าปุ่ม Select Start นะครับก็จะถูกแทนด้วยปุ่มแชร์กับปุ่ม Option นะครับแล้วก็ Touch Strip นะครับ เรามาดูจอยโดยรวมกันดีกว่านะครับ ซึ่ง Touch Strip นะครับเอาไว้สำหรับใช้ในเกมบางเกมที่รองรับกับในส่วนของเจ้าฟังก์ชันนี้นะครับข้างล่างก็จะเป็นช่องเสียบหูฟัง กับช่องต่ออุปกรณ์เสริมนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น ที่ชาร์จ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จตัวจอยนะครับผม พอร์ตข้างล่างก็เอาไว้ต่อพ่วงกับอุปกรณ์เสริมก็ผมพูดไปแล้วนี่หว่า ก็ประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นแสงประจำจอยนะครับเช่น แสงนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับตาม ตำแหน่งของผู้เล่นนะครับผม จอยนี้เป็นจอย Gen 2 นะครับผมซึ่ง Gen 1 กับ Gen 2 ต่างกันที่ ตัวแสงนะครับแสงของรุ่นแรกนะครับมันจะไม่มีแสงบนแถบ Touch Stick ตรงนี้นะครับ แต่ว่าจอย เพิ่งเปิดเลยเพิ่งใช้เลยไม่มี เพิ่งเปิดเลยเนี่ยฮะเลยไม่มีไฟนะครับซึ่งมันจะมีแสงอยู่ตรงแถบ Touch Strip ข้างบนนะครับเวลาใช้งานมันจะเปิดพร้อมกันนะครับอันนี้คือจอยรุ่น2นะครับหรือ Gen 2นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับจอย PS4 นะครับทีนี้เดี๋ยวผมลองต่อสายชาร์จดู นี่นะครับตัวจอย Gen 2 นะครับจะมีแถบไฟตรงนี้นะครับซึ่งตัว Gen 1 จะไม่มีนะครับมันจะแสดง เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับกับจอย PS4 ครับผมทีนี้เดี๋ยวเราไป สรุปกันเลยครับผม หลังจากที่เราได้แกะกล่องไปแล้วนะครับก็นี่คือตัวจอย PS4 นั่นเองนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ชาร์จนะครับเวลากด มันเลยยังไม่มีไฟออกนะครับเวลาเสียบไฟนะครับตอนที่มันขึ้นเป็นไฟสีส้มๆถ้าตอนที่เสียบใช้งานจอยครั้งแรกนะครับเขาจะขึ้นเป็นไฟสีส้มๆนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับอันนั้นคืออยู่ในสถานะชาร์จอยู่นั่นเองนะครับอันนี้ก็อยู่ในสถานะของการชาร์จอยู่นะครับถ้าหากว่าชาร์จเสร็จแล้วนะครับไฟตรงนี้นะครับมันจะหายไปนะครับก็อันนี้ เดี๋ยวผมต้องไปชาร์จสักหน่อยนะครับเมื่อกี้เป็นการ test ว่าไฟเขาเป็นยังไงนะครับก็สำหรับการสังเกตของจอยรุ่น PS4 รุ่นแรกกับรุ่น2นะครับก็สังเกตจากแถบข้างบนนะครับจอยรุ่น1นะครับจะไม่มีแถบแสงตรงนี้ตรงที่ touch stick นะครับผมเดี๋ยวผมต้องไปชาร์จก่อนเพื่อให้เขาใช้งานได้ นะครับ สำหรับข้างในกล่องก็จะมีเอกสารอยู่2อันนะครับ ที่ ในกล้องมันกางไม่ได้นะครับเพราะว่ามันใหญ่มากอันนี้คือเอกสารอันแรกนะครับ เอกสารอันแรกที่เป็นสีเหลืองๆอันนี้ก็จะเป็น คู่มือการใช้งาน แบบเวอร์ชัน global นะครับก็จะมี4ภาษานะครับผม ก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับใหญ่มากนะฮะใหญ่มากและหนามากนี่นะครับเอกสารชิ้นแรกนะครับก็เป็นคู่มือนะครับเป็นภาษาต่างๆนะครับแต่อันนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับส่วนภาษาไทยคือนี้ เอกสารอีกอันนึงที่เขาแนบมานะครับคืออันนี้ ของภาษาไทยจะเป็นกระดาษสีขาวนะครับอันนี้คือคู่มือภาษาไทยนะครับก็เป็นเอกสาร อันนี้นะครับ ก็จะบอกวิธีการใช้งานการต่อการชาร์จนะครับเป็นยังไงนะครับก็วิธีการชาร์จสาย PS4 ชาร์จจอย PS4 ก็คือใช้หัว Micro USB นะครับหรือถ้าเพื่อนๆใช้โทรศัพท์ Android นะครับผมก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ว่า ถ้าหากว่า ใช้มือถือพวก iPhone หรือว่าโทรศัพท์ที่เป็นหัวแบบ USB Type C ก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ก็ที่ชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Micro USB นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นเนาะ นี่นะครับ ก็หัวเป็น Micro USB นะครับผม ก็นี่นะครับจอย Play 4นะครับ จับน้ำหนักขนาดมือนะครับ ประมาณนี้ครับกับการ Unbox จอย PS4 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ นอกจากช่องใน YouTube นะครับ ก็สามารถที่จะติดตามในส่วนของ Facebook Page พิมพ์ชื่อว่า iPor ได้เลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย